สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ทำโจทย์ Node.js แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาทำโจทย์กันต่อนะครับ วันนี้เราอยู่ในโจทย์ problem ID 0029 นะครับ กับโจทย์ที่มีชื่อว่ากบ frog นะครับ มีเจ้ากบน้อยอยู่ตัวหนึ่ง สามารถกระโดดได้ในทุกทิศทางบนระนาบนะครับ และจะกระโดดเป็นระยะทางครั้งละ x หน่วยพอดี อยู่มาวันหนึ่งเจ้ากบน้อยต้องการกระโดดจากจุด A ไปยังจุด B ซึ่งเป็นจุดบนระนาบที่ตั้งอยู่ห่างกัน y หน่วย เจ้ากบน้อยอยากให้คุณช่วยหาว่ามันจะต้องกระโดดอย่างน้อยกี่ครั้ง จึงจะไปหยุดที่จุด B พอดี โจทย์จงเขียนโปรแกรมเพื่อรับจำนวนเต็ม x และ y แล้วคำนวณหาจำนวนครั้งที่น้อยที่สุดที่เจ้ากบน้อยต้องใช้ ในการกระโดดจากจุด A ไปยังจุด B โอเคครับ ข้อมูลนำเข้านะครับ ก็จะมีบรรทัดเดียวก็คือ เมื่อเราระบุจำนวนเต็ม x และ y เนี่ย โดยที่ทั้งสองค่านี้อยู่ในระหว่าง 1 จนถึง 1,000 นะครับ ไม่เกิน 1,000 แทนระยะทางในการกระโดดแต่ละครั้งของเจ้ากบน้อย และระยะห่างระหว่างจุด A และจุด B คือยิ่งอ่านยิ่งงง แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ยากนะ โจทย์นี้ ข้อมูลส่งออกนะครับ ก็คือแสดงจำนวนครั้งที่น้อยที่สุดที่เจ้ากบน้อยต้องใช้ในการกระโดดจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ จริงๆแล้วโจทย์นี้ใช้เวลาแป๊บเดียวในการคิดนะครับ ก็คือเลข 3 เนี่ยมันเป็นค่าของ A นะ ผมเข้าใจว่าเป็น A แล้วก็ 12 เนี่ยคือจุด B ซึ่งก็คือจุดที่กบมันจะกระโดดไปนะครับ อย่างอันนี้จริงๆแล้ว มันกระโดดได้ทีละ 3 หน่วย ทีละ x หน่วยนั่นแหละ แต่จริงๆอ่ะมันก็คือค่านี้ไปหารกับค่านี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเวลาโค้ดเนี่ย มันโค้ดกันยังไงเนาะ ก็คือแบบถ้าจากโจทย์ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือ 0029.js เราอาจจะให้ค่าค่าหนึ่งนะครับ ระบุจำนวนเต็ม x และ y ก่อน ก็คือเอา x ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ y เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่าไปอย่างอันเนี้ยเราจะลองเอา 3 นะครับ x เท่ากับ 3 แล้วก็ y เนี่ยเท่ากับ 12 นะครับ ซึ่งในสิ่งที่เราคิดก็คือโจทย์เนี่ยต้องการที่จะรู้ว่ากบจะกระโดดได้กี่ครั้งจนกว่าจะไปถึงค่านี้นะครับ จริงๆแล้วโจทย์ก็อาจจะเขียนให้มันดูงง แต่ว่าอันเนี้ย ตรงเนี้ยเราสามารถมองให้มันเป็นจุด B ได้ แล้วก็ส่วนตรงเนี้ย มันเหมือนจะเป็นค่าที่ กบสามารถกระโดดไปได้นะครับ ตามจำนวนครั้งอย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเราลองเอา เอา 12 นะครับ ก็คือ y เนี่ยมาหารกับ x ก็คือ 3 นะครับ ลองดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่นะฮะ มันจะได้เป็น 4 ทีเนี้ยถ้าเราลองสลับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนจาก x กับ y เนี่ยให้กลายเป็น 5 กับ 23 ดูนะครับ ผลที่ได้ก็คือ 4.6 นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะ เป็นอย่างนี้ได้ เราจะต้องปัดขึ้นนะครับ ก็คือถ้า JavaScript เนี่ย เราจะสามารถปัดได้ด้วยการใช้ math.ceil นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเป็น 5 นะครับ ทีเนี้ย ถ้า เราลองเอามาใช้กับชุดเดิมดู ปึ๊บ ก็จะเป็น 4 นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้า x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 12 ก็คือข้อมูลนำเข้านะครับ กบจะกระโดดได้ 4 ครั้ง และถ้า x เท่ากับ 5 และ y เท่ากับ 23 เนี่ย กบจะต้องกระโดด 5 ครั้งนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนยัง ไม่เห็นภาพก็จริงๆก็ลองเขียนเป็น ตัวเลขแบบจำลองขึ้นมาก็ได้ อย่างเช่นสมมุติว่าอันนี้เป็นจุดแรกนะครับ ก็คือ จุด 1 แล้วกันเหมือนเป็นระนาบก็คือเส้นจำนวนนั่นแหละ มันจะคล้ายๆกับ ไอโจทย์สโกคิมิตนะครับ ก็คือแบบ เราสามารถเขียนเป็นเส้นๆอย่างนี้ เพื่อทดสอบได้ว่า มันคืออะไรนะครับ โจทย์เนี้ย อันนี้ 11 อันเนี้ย 12 ใช่ไหม สมมุติว่า อันแรกก่อน 3 กับ 12 เนี่ย จริงๆแล้วไอ้ตัว x หรือตัว 3 เนี่ย ไม่ได้เป็นการบ่งบอกถึงจุดเริ่มต้น แต่ว่าเป็นการบอกถึง จำนวนช่องที่สามารถกระโดดได้นะครับ อย่างถ้าเกิดบอกว่ากระโดดทีละ 3 x ก็คือกระโดดทีละ 3 นะ ตอนแรกสมมติกบอยู่จุดนี้ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็กระโดด 1 2 3 อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 1 นะครับ อันนี้คือกบ อ่ะ ผมเขียนว่ากบแล้วกัน อ่ะ frog นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดไปครั้งที่ 2 ก็จะเป็น อันนี้นับเป็น 1 นะ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็ไปอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ก็ frog ใช่ไหม แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็มาโดดอยู่ตรง 9 แล้วก็ไปโดดที่ 12 นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือแบบ นี่คือ 1 ครั้ง อันนี้คือ 2 นี่คือ 3 และนี่คือ 4 นะครับ แล้วถ้าเกิดทำไม 5 กับ 23 ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเรากระโดดเป็นจำนวนครั้ง เราต้องกระโดดเป็นจำนวนเต็มไง ถ้าสมมุติว่าเป็น 23 เนาะ มันก็จะคล้ายๆกัน ก็คือแบบ ผมจะลองเขียนถึง 23 ดู 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 แล้วก็ 23 นะครับ กบเนี่ยจะกระโดดทีละ 5 ครั้งนะครับคราวนี้ อันนี้ก็คือเราอธิบายให้มันกระจ่างไปเลยจะได้เห็นภาพแล้วก็แบบ เผื่อเราเอาไปใช้งานกับสถานการณ์อื่นๆอะไรเงี้ยก็จะได้เข้าใจกันนะครับ ซึ่งจริงๆผมว่าคนที่เขียนโปรแกรมตรงนี้ก็น่าจะเขียนได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากนะครับอ่ะโอเค กระโดดทีละ5ครั้งก็คือ x นะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้ กบเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็5แล้วก็ต้องไป 10 นะครับ แล้วก็ไป 15 เนาะ frog ไปอยู่ตรงนี้ มันก็มาอยู่ที่ 20 20 อ่ะ โอเค พอครั้งถัดไปเนี่ย มันจริงๆมันคือกระโดดเกินไง มันต้องเป็น 25 แต่ว่ามันก็คือมันสุดที่ 23 เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นครั้งที่ 5 นะครับ มันก็เลยตอบ 5 ซึ่งเราใช้คณิตศาสตร์ในการ ปัดขึ้นอยู่แล้วนะครับ math.ceil เนี่ยก็คือปัดขึ้นนะ ถ้าเป็นเลขทศนิยม ทีเนี้ยก็ลองดูนะครับว่า math.ceil เนี่ยจริงๆแล้วมันมี การใช้งานอยู่อีก 2 แบบก็คือ มีการใช้งานที่ใกล้เคียงกันอยู่อีก 2 แบบก็คือมี .floor .floor นี่คือปัดลง อีกอันหนึ่ง math.round เนี่ยจะเป็นลักษณะที่แบบว่าถ้าเป็น 5 จะปัดขึ้น แต่ถ้าต่ำกว่า 5 ก็คือ 4 จะปัดลงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู ค่านี้จริงๆก็คือ 4.6 เนาะ ceil เนี่ยคือปัดขึ้น อันนี้จริงๆแล้ว 4 4.6 ปัดขึ้นก็คือเป็น 5 นะครับ ส่วนอันเนี้ย มันคือ 4.6 นี่แหละ แต่ว่ามันปัดลงไง ก็เลยเป็น 4 เฉยๆ ส่วนอันเนี้ย ก็อย่างที่บอกถ้าเป็น 4.4.5 ขึ้นไปมันก็จะปัดขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีใช้เซตของ ceil floor แล้วก็ round ซึ่งโจทย์เนี้ยเราใช้ ceil ครับที่เอามาทำการแบบปัดขึ้น โอเค ต่อมาครับ ตรงนี้อธิบายเสร็จหมดแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นการ clean code ซึ่งเราก็จะรับค่าตัวนี้มานะครับ prompt sync ขึ้นมา ก็จะเป็น const เนาะ prompt เท่ากับ require prompt sync จากนั้นก็สร้างตัวแปรมาชื่อหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ ชื่อ frog แล้วกัน เติม s แล้วก็ เป็น prompt ก็คือตัว ฟังก์ชันที่เรา ก็เป็น prompt นะครับ แล้วก็ตามด้วยสมมุติเป็น x กับ y แล้วก็พอรับ input มาจาก user เสร็จ ก็ให้เอามาใส่ ตัวแปรตัวใหม่นะครับ ก็ frog ธรรมดาที่ไม่มี s เนาะจะเท่ากับ frog ที่มี s แล้วก็มา split โดยการใช้ space bar หรือ white space ช่องว่างอะในการแยกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Frog ในช่องที่ 1 เนี่ย ช่องที่ 0 จะเท่ากับ x แล้วก็ y จะเท่ากับ frog ในช่องที่ 1 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะไม่ได้ใช้ แล้วก็จะมาใช้ตัวนี้แทน ทีนี้เราก็จะลองรันดูนะครับ node 0029 ปึ๊บ อ่ะ สมมุติใส่ว่า 3 เว้นวรรค 12 ก็ตอบ 4 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใส่ว่า 5 กับ 25 ก็ตอบ 5 นะครับ ก็เป็นอันว่าโจทย์เนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวเคลียร์ทิ้งนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือรับ Input มาจากตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ